ชาติค่ะครูบิกกี้และอาจารย์ตุลค่ะ เรียนเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ มาเลยค่ะ ก่อนเราวันนี้มีน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้กับ ท่านผู้ชมรวมไปถึงสื่อมวลชนของเรานะคะ ได้รับชมกันด้วย อีกทั้งนะคะยังมีในไลฟ์สดกลุ่มปิดของเรานะคะ ก็จะได้รับชมโชว์ชุดพิเศษนะคะ การแสดงน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะคะ จากคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกซีซั่น2ของเราในปีนี้นั่นเองนะคะ และในปีนี้นะคะต้องบอกว่านี่คือโฉมหน้าของครูนะคะที่รับผิดชอบทั้งงานโชว์และดนตรี เดี๋ยวต้องมาถามก่อนนะคะ โอ้ยบอสไปใส่นอกค่ะ <laughs> อ่ะดิฉันจะเหงาเลยนะคะ บอสเรียนเชิญนะคะ บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
ปาดกำลังต่อสู้คอมเมนต์อยู่10,000กว่าคนกำลังต่อสู้กันอยู่
ต่อสู้กันไปได้เลยนะคะ
<laughs>
อย่ายอมแพ้นะคะ ในคอมเมนต์อย่ายอมแพ้เอาอีกเอาอีก
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
<laughs> นะคะอ่ะ วันนี้บอสมาแล้วนี่คือโฉมหน้าของครูทั้ง 3 ท่าน
ปาสวัสดีนะครับ
ถามบอสก่อนอันดับแรก
ครับ ครับผม
นะคะบอสบิ๊กข่าววันนี้คอนเสิร์ต โตเกียวมิวสิกปีที่2ซีซั่น2แล้วนะคะปีที่แล้ว เกิดขึ้นแล้วจากโตเกียวลัมซิ่ง
ใช่ จริงๆแล้วเราพัฒนามาจากคำว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วก็กลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกกูบิกกี้ช่วงนั้น
ค่ะ
แล้วก็เป็นการโตเกียวลัมซิ่ง
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นโตเกียวคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตโตเกียว
คอนเสิร์ตโตเกียว แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตโตเกียวปี2
เราก็ปีที่แล้วเราได้เห็นไปแล้ว
ครับ
แบบการแสดงด้านหน้าเวทีของคอนเสิร์ตโตเกียวนะคะ
ครับ
หลายๆคนอาจจะเห็นแดนเซอร์นี่เปลี่ยนหน้าค่าตากันทุกวัน
เพราะว่าเราไม่ได้มีทีมประจำของตัวเอง
ปีนี้มีอะไรพิเศษบ้างคะบอสคะ
ปีนี้คือนอกจากความสนุก นอกจากความยิ่งใหญ่แล้วก็มีความ น่าติดตาม น่าตื่นตาตื่นใจ คือบอกเลยว่าตั้งแต่3 ทุ่ม2 ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ย
ค่ะ
คุณไม่ได้พักสายตาแน่นอน ใช่ เพราะว่าไฟจะส่องตาคุณตลอดเวลา <laughs> ไม่จริงๆแล้วเรามีอะไรให้น่าดูตลอดเวลาทั้งคืนอยู่แล้วตั้งแต่โชว์เปิดคอนเสิร์ตแล้วก็โชว์ต่างๆ
ยิงไปหาตาคุณเลยทันที ค่ะ
วัฒนธรรมก็มีนะคุณ คอนเสิร์ตอะไรมีถึงมีวัฒนธรรมด้วยแต่เราก็มีครบรส
ต้องบอกว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะเราไม่ใช่วงหมอลำ
ครับ
เราเป็นคอนเสิร์ตนะคะซึ่งรวมทุกอย่างมีหมดให้ชมอยากชมอะไรมาที่นี่
ใช่ จริงๆแล้วเราก็มีทุกอย่างนะครับผมเสิร์ฟทุกอย่างโตเกียวพร้อมเสิร์ฟเพราะว่าเราก็นำความแปลกใหม่มาให้ FC เราซึ่ง FC โตเกียวมิวสิกก็ชอบความแปลกๆอยู่แล้ว อะไรที่คนทั่วไปดูเขาไม่ดู
เหรอคะ
เขาดูแบบอะไรแบบใหม่ๆล้ำไปหน้า
อะไรใหม่ๆ ต้องถามท่านแรกก่อนอาจารย์ตุลก่อนเลยค่ะอาจารย์ตุลนี่จาก Tempo Band นักดนตรีของเราร่วมงานกันมา
ครับ ครับ
เกือบปีหรือยังคะอาจารย์คะ ตั้งแต่ซีซั่น1เนาะตั้งแต่ปีที่ 1
ใช
ตั้งแต่เดือน่ธันวาปีที่แล้ว
ตั้งแต่เดือนธันวาปีนี้เข้าสู่ปีที่2แล้วมีอะไรโชว์ปีนี้ยากไหมคะอาจารย์คะในเรื่องของดนตรี
ถามว่า ยากไหม <laughs> ยากครับ
อ่า
ยากเพราะว่า เราต้อง arrange หัวใหม่ แล้วก็
มีโจทย์ใหม่ด้วย
มีโจทย์ใหม่ด้วยครับ
เออ
ก็เป็นโจทย์ยากยากอยู่ครับ เพราะว่า โชว์เรา แต่ศิลปินแต่ละคนนะครับมีโชว์ที่ โดดเด่นประจำตัวของเขาอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็เลยต้องทำดนตรีที่เข้ากับลุคของศิลปิน ครับ
ปีนี้มั่นใจไหมคะเกี่ยวกับดนตรี
ถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจครับแต่
มวนบอฮาวบอปีนี้ฮาวบอคะอาจารย์
ก็ถ้าถามว่าห่าวบ่นี่ขึ้นอยู่กับ FC แหละครับ ว่าเขาจะห่าวกับเขาได้ มากน้อยเท่าไหร่
ตอนนี้ยังไม่เริ่มแสดงนี่หยุ่มไปแล้วนะคะเรื่องดนตรีนะคะกำลัง
เขาบอกว่าดนตรีดีขึ้นนะปีนี้ แต่มีคนติเรื่องไฟเยอะเลย <laughs> ยุ่มกันเรื่องไฟ
เดี๋ยวหยุ่มเป็นแผนกได้นะ <laughs> อ่ะนี่ในส่วนของดนตรีซึ่งอาจารย์ตุลขาต้องเรียนแจ้งอย่างนี้ว่าในส่วนของดนตรีท่านผู้นี้ค่ะเป็นคนจัดสรรมาด้วยบางส่วนนะคะครูชาติค่ะถามครูชาตินิดนึงเมื่อกี้นักดนตรีบอกว่าดนตรีปีนี้ยากมากซึ่งเกือบทั้งหมดของโชว์มาจากครูชาติ
ครับ ครับ
นะคะดนตรีในเรื่องของดนตรี
ครับก็เราออกแบบเมโลดี้ใหม่เพื่อที่ให้มันเข้ากับสไตล์ของศิลปินนั้นๆในแต่ละ part โชว์ให้มันมีความ แตกต่างกันเมโลดี้ก็จะหลากหลายไปเรื่อยๆตามบริบทของโชว์นั้นๆครับ
ครับ
เพราะว่าต้องเอื้อกันทั้งดนตรีและโชว์ต้องไปด้วยกันและ
ใช่ครับ
ครับ
โชว์ในปีนี้ล่ะคะซีซั่น2โตเกียวคอนเสิร์ต
โชว์ในปีนี้เนี่ยเราจะเน้นความหลากหลายเป็นหลักก็คือศิลปินแต่ละคนจะมีเอกลักษณ์ที่เป็นของตัวเองที่ค่อนข้างชัด โชว์หลักๆที่จะเป็นเซอร์ไพรส์เลยก็จะเป็นของโชว์ของบอสนะคะ
เอา
เพลงอะไรบอกได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เลยเพราะว่าเราจะอุฟไว้แต่ว่าเราเกริ่นได้นิดนึงก็คือเราจะทำ
อ่า
comedy ยังไงให้มันอลังการ
ไว้
อืม
ต้องติดตามนะคะ
อันนี้ไปเอาตัวมาได้ยังไงคะบอสคะ
ปิน ออกไปซื้อตัวมา
<laughs> ครูชาติงานเยอะมากเลยนะคะโผ
จริงๆแล้วเราไปซื้อตัวแย่งตัวมาจากพ่อดาบสอเมื่อวานก่อนไปเจอเวิร์กพอยต์พ่อบอกว่าอย่ามาแย่งตัวครูชาตินะพนา
แต่แย่งมาแล้ว
แย่งมาแล้ว
ปีนี้แย่งมาแล้วเป็นไงบ้างคะปีนี้กับลูกๆศิลปินแดนเซอร์ที่ครูชาติได้สอนมา
ครับ
ก็จากที่ได้ร่วมงานก็รู้สึกว่าโตเกียวเนี่ยมีทรัพยากรที่ ค่อนข้างได้เปรียบเพราะว่าเป็นวัยรุ่น
ครับ
เกือบจะทั้งหมดเลยแล้วก็ อาจารย์นักดนตรีก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากๆ
ค่ะ
ก็คือเราทำงานง่ายทั้งหมดเลยนะคะ ทุก part ก็คือทำงานง่ายทั้งหมดเลย มันก็รู้สึกว่าโชคดีตรงนี้ที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดีมากๆอะค่ะ
นอกจากเพลงนอกจากท่าเต้นแล้ว
ใช่ครับ
ปีนี้ครูชาติส่วนใหญ่ยังทำชุดอีกด้วย
ใช่เราได้ออกแบบชุดด้วย
อุ๊ย พร้อมจบครบเลย อันนี้โฆษณาให้ครูชาติไหมคะ
<laughs> อันนี้ต้องขอบคุณบอสที่ให้โอกาสได้ออกแบบแล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของเสื้อผ้านักแสดงแดนเซอร์นะครับ
โจทย์แรกเลยของครูที่ได้รับจากบอสคืออะไรคะ
ก็คือเก๋แปลกแล้วก็เข้ากับสภาพแวดล้อมในการทำงานก็คือโดนฝนได้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ชำรุดง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบอกเลยว่าปีนี้เราแบบตั้งใจดีไซน์พวกเซตที่มันเป็นกระบะขนนก ปกติกระบะขนนกเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันต้องเป็นขนนกใช่ไหมคะ
ใช่มันต้องเสียบมันต้องอะไร
แต่ปีนี้เรา นำวัตถุดิบที่เก๋กว่านั้น
อืม
มีความพลิ้วไหวเช่นเดิมอลังการเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ
อุ๊ย
อุ๊ยไม่ได้บอกแล้วอะไรมาใช้อะไรแทนไม่บอกเลย
อยากดูแล้ว อ่ะ
ไม่บอกค่ะ ต้อง
ไม่
แต่ถ้าอยาก
ติดตามในกลุ่
บอกเลย
ดูเข้ากลุ่มปิดก่อนเลยนะคะเข้ากลุ่มปิดใครอยากดูน้ำจิ้มของเราในวันนี้นะคะและอีกหนึ่งส่วนประกอบอีกโชว์ของเรานะคะเติมเต็มซึ่งกันและกันครูบิกกี้ค่ะ
ม
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปีนี้ทำละครเวทีมาเยอะมากนะคะเกือบทุก
อ่า
EP ในเวทีคอนเสิร์ตโตเกียวปีนี้มีอะไรมาโชว์บ้างคะ
วันสำหรับปีนี้คอนเสิร์ตนะฮะก็ดีใจที่ได้มาสร้างสรรค์ผลงานร่วมกับคอนเสิร์ตโตเกียว
ครับ
ซึ่งปกติก็จะทำแบ๊วๆด้านหลังนะฮะรอบนี้นะฮะบอสก็ให้โจทย์มาเป็นหมอลำนะของน้องซีแกมนะคะเป็นลำเพลิน
ค่ะ
อ่า
นะคะแล้วก็ของครูชินจังเป็นฟ้อนแล้วก็มี musical
โอ
อุ้ย
<laughs> musical แบบที่บอสบิ๊กต้องการนะคะ
้ เฮ้ย musical แบบในโรงละครไหมคุณครูบิกกี้
ก็ต้องรอดูว่าจะออกมาแบบไหน เพราะว่าบอสบิ๊กเขาไม่ทิ้งกลุ่มปิดของเขา เขารักมากนะคะ musical เป็น
เอามาด้วยเหรอ
เอามาด้วย
จุดเด่นเป็นจุดเด่นของโตเกียวเรานะคะซึ่งเราทำ musical มาตลอด
ครับ
50 กว่าตอนนะคะ
อืม
ซึ่งเราจะเอา musical นี้ออกไปสู่สายตาท่านผู้ชมผ่านเวทีคอนเสิร์ตโตเกียวปี 2นี้
ใช่ค่ะก็จะเป็นการเล่าเรื่องผ่านเพลงนะคะ จะเป็นใครแสดงนั้นอะไรยังไงก็เดี๋ยวต้องรอดูด้วยนะคะ
อ่า
รอติดตามได้นะคะทั้ง 3 ครูนะคะวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าปีนี้เต็มที่มากๆสำหรับคอนเสิร์ตโตเกียวซีซั่น2 นั่นเองนะคะก็ฝาก
ครับ
FC นะคะรักและเอ็นดูเนาะ
อ่า
รักและเอ็นดูนะคะหยุ่มได้แต่เบาๆนะคะหยุ่มได้แต่เบาๆแต่ต้องบอกว่าเรารับรองว่าเราจะไม่ให้มีการหยุ่มเกิดขึ้น
อ่า
เป๊ะแน่นอน
เพราะเราอยู่กันเองก่อน <laughs> ตั้งแต่แรกแล้ว FC อย่าพึ่ง
นอกจากการโชว์แล้วมีอะไรเบื้องหลังใหม่ไหมคะเห็นบอกว่าออกรถ แรปสติกเกอร์
มีทั้งรถใหม่รถเก่า
ค่ะ
จริงๆ ปีนี้วงเรามีทั้งซื้อและเช่า
ค่ะ
นะครับผมปรับปรุงกันไปจริงๆแล้วองค์ประกอบของเรามีอย่างที่บอกว่ามันมีการเช่าด้วยมีการซื้อด้วยหลาย ๆ อย่างนะครับผมบางอย่างมันไม่มีการดูแลที่ไม่ทั่วถึงเราก็อาจจะเป็นการเช่านะครับถ้าเกิดเป็นการซื้อ ถ้าเราคิดว่าเราดูแลได้เราก็จะซื้อแต่ปีนี้ไงก็ครบครันแน่นอน
ค่ะ
เพราะประสบการณ์1 ปีเต็มที่เราดูข้อผิดพลาดแล้ว ระดับครูบิกกี้ครูชาติก็คงไม่พลาดหรอกเนาะ on stage หน้างานหลังบ้านก็เป็นหน้าที่ของบอส แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังกันเองนะครับผม
และรวมไปถึงนี่ฉากแสงสีเสียงยังไม่เต็ม100%
ใช่ ปีนี้
นะคะ
บางคนยังถกเถียงกันเรื่องไฟหนาคือมืดแท้อยู่หันหลับบ่เศร้าอยู่เม่นเดียวอยู่หันหลับบ่เศร้า
จ้ะ ตอนนี้แอนนี่ลงผิวเพิ่มแล้วนะคะ
แป๊บนึง
คอมเมนต์บอกว่าหน้ามืดนี่แอนนี่ลีโอลงผิวเพิ่มแล้วนะคะ ไม่ยอม
แล้วไฟเรายังติดไม่หมด
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาให้เสียหน้าเจ้าของ
พี่น้อง
เพิ่นจัดอยู่แล้ว
ข่อยบ่แพ้ดอกเขาบ่ให้นาแหลกคือเพิ่นดอก
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เป็นยังไง
คือบ่ใครนาแหลกคือบิกกี้ดอก
เออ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 
คอนเสิร์ตห้างบางแง่ปานนี้สิบ่นาแหลกเอะบ่มีทางค่ะ
ทำคอนเสิร์ตเพื่ออะไรคะ
เพื่อเอาหน้า คืนนี้ไม่นอนแล้วลงกรุงเทพไปหาเอาไฟมา
กำไรไม่เอา
ไม่เอาเอาแต่หน้า
ฝากนะคะบอสสำหรับคอนเสิร์ตโตเกียวซีซั่น2 ปีนี้ เจ้าภาพหรือคนที่กำลังลังเลอยู่ว่า เอ๊ะสิจ้างดีบอเอามาลงดีบอคุมบออยากเบิงบอสิมีโชคอหย่างไม่บอมีอหย่างบอกกับ
จริง ๆ แล้วนะครับผมโตเกียวมิวสิกคอนเสิร์ตปี 2 นะครับผมซึ่งเราก็พัฒนาการกลายพันธุ์มาจากค่ายโซเชียลก่อนนะครับค่ายโซเชียลไต่เต้ามาลงละครกลุ่มปิด
ค่ะ
กลายพันธุ์มาเป็นกลุ่มปิดลงละคร ซึ่งมีกลุ่มปิด เราก็ยังทำสถิติสูงสุดขายบัตรออนไลน์ได้ 28,000 ใบมาแล้วนะครับผมใน
ใช่
EP 1 EP 2 ที่ผ่านมา ก็ตอนนี้ 50 กว่า EP แล้วเป็น 55 EP ภายใน 1 ปีนะครับผมซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับถ้าไม่รวมยิบย่อยก็เกือบ100กว่า EP แล้วรวม
ใช่
special ด้วย ทีนี้ปีนี้เราก็ยังมีคอนเสิร์ตทั้งเล็กและใหญ่ผสมกันไป งานเก่าเราก็รับไว้ 2 ชั่วโมง งานใหญ่เราก็รับไว้ ซึ่งงานใหญ่องค์ประกอบมันเต็มไปด้วยนักดนตรี
ค่ะ
คอนวอยไฟแสงสีเสียง และนักร้องทุกคนนะครับผมองค์ประกอบเราทำตรงนี้มาเราไม่อยากให้ใครต้องว่างงาน
ค่ะ ค่ะ
จริงๆตัวหลังๆมาคอนเสิร์ต2ชั่วโมงเจ้าภาพเลือกศิลปินมากขึ้น บางคนไม่โดนเลือกเลยก็มีเราเลยมานั่งคิดว่า
จ้ะ
เออทำยังไงลูกๆโตเกียวเราถึงจะมีอาชีพกันทุก ๆ คน บางคนไม่เคยโดนเจ้าภาพเลือกเลย แต่เราต้องเอาเขาไว้ให้เขามีอาชีพไม่ว่าจะเป็นทุกแผนกเนาะเบื้องหลังเบื้องหน้าพนักงานเงินเดือนพนักงานประจำพนักงานชั่วคราว ก็เลยขับเคลื่อนด้วยการทำวงดีกว่า
ค่ะ
เออ เราก็ทำด้วยความเต็มที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไร แต่วันนี้เราตั้งใจและพร้อมเพรียงใจกันในการสู้งานและพัฒนาผลงานในปีนี้ครับ ฝากด้วยครับโตเกียวมิวสิกปี 2 นะครับผมทุกฝ่ายด้วยเนาะแสงสีเสียงอาจารย์นักดนตรีอาจารย์มือ mix อาจารย์ไฟจออะไรอย่างเงี้ยก็อะไรผิดพลาดก็ปรับปรุงกันต่อไป
ค่ะ แต่ต้องบอกว่า
วันนี้พรุ่งนี้ปรับเลย
ทุกฝ่ายเต็มที่มาก
ครับ
ทุกฝ่ายเต็มที่มาก ๆ ให้ผลงานปีนี้นะคะเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
บอ
สำหรับใครที่เสียบัตรจองตั๋วเข้ามาดูทั้งไลฟ์สดกลุ่มปิด
ครับ
หรือเวลาเราไปหน้างานจังหวัดใด ๆ ก็แล้วแต่ไม่เสียดายเงินแน่นอนค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ฝากไว้ด้วยกับคอนเสิร์ตโตเกียว ปีที่ 2 ซีซั่น 2 ของเราค่ะ
ค่ะ
อะไรนะแม่
จะบอกว่า คือขยายความนิดนึง เรามีครบรสวาไรตี้ สนุกมัน เจ้ยเต้ยคักเต้ยแน่ม่วนคือเก่าหน้าฮ้านกับม่วนค่ะ ผู้จัดเอาไปลง คนเต็มอาญาอังหล่นออกไปขยายสังกะสีแล้ว
แถมโซเชียลนำ
แม่น
ไปพร้อมโซเชียล
ไปพร้อมโซเชียลไปพร้อมคนดู
เพราะฉะนั้นแล้วมาเบิงเฮาบ่ดีให้ตีนะคะ อันใดบ่ดีให้ตีให้แนะนำอันใดดีให้ย่องเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เอา
เบิ่งแย่งกันนำกันนี่แหละนะคะเนาะ
คือบอกคือผู้ใหญ่บ้านแต่บัดนี้
อัน <laughs> อยากไปว่าเบิ่งแน่อ้วนนั่นแหละค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครูทั้ง 3 ท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครูชาตินะคะครูบิกกี้แล้วก็อาจารย์ตุลนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และในปีนี้นะคะบอสขาคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกซีซั่น2ของเรานะคะ ขาดไปไม่ได้เลยผู้สนับสนุนใจดีมาก ๆ นะคะ ที่ร่วมเดินทางไปกับเรานะคะกับ
ครับ
คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกซีซั่น2นะคะ ท่านแรกนะคะ อยู่ตั้งแต่ EP แรกเลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ครีมกันแดดและบอดี้ออยล์ผลิตภัณฑ์แบรนด์โซ
ว้าว
และสินค้านำเข้าจากเกาหลีนะฮะ
โอ้โห ด้านหลังเรานี่เอง
อยู่ตั้งแต่EP 1
ใช่แล้วตอนนี้
ในโรงละคร EP ที่ 55 แล้ว
ก็ยังอยู่
เช่นเดิมนะคะ ฝากไปด้วยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ดีๆ จากแบรนด์โซนั่นเองนะคะ และขอขอบคุณค่ะน้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บค่ะอันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าที่กินทุกวันจริง
จริง ๆ เขาก็อยู่ตั้งแต่ EP 1เหมือนกันนะเนี่ย
ๆ ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่แรกเลย
ตอนนี้ก็ยังตามมาด้วย
ยังอยู่
สนับสนุนด้วยนะคะสำหรับน้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บค่ะ
ใช่ครับ ครับ
และขอขอบคุณค่ะ ยาสีฟันฟินเดน ยิ้มสวยมั่นใจใช้ฟินเดนค่ะ
ว้าว ยิ้มสิจ๊ะ และโลกจะเปลี่ยน
ใช้กันได้เรื่อย ๆ เลยนะคะ
ตอนนี้สินค้าหมด
<laughs> หมดแล้ว
นี่ไงตามสินค้าจากนี่ไงบอสเขา
มาแล้วมาแล้ว
ผลิตหรือยังสินค้ายาสีฟันฟินเดนเราอ่ะ
ผลิตหน่อยนะคะ ผลิตหน่อยนะคะ โอเคค่ะ และขอขอบคุณค่ะ ฟินคลับขอนแก่นค่ะ
ขอบคุณฟินคลับขอนแก่นครับ
อยากสนุกสนานนะคะ ไปกันได้ที่ฟินคลับขอนแก่นนะคะ และขอขอบคุณค่ะ ยาดมฟินแฮงค่ะ
ว้าว พูดอยู่นี่มีแต่สินค้าหมดทุกอันไม่มีอะไรขายเลย
ฮะมีแต่แมวเหมิดติ
มีแต่แนวเหมิด
รอสักครู่
เออ
ใส่ตะกร้าไว้ได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าหมดอยู่
<laughs>
ไม่เป็นไรนะคะ รอติดตามนะคะ และนะคะอีกหนึ่งท่านในปีนี้ที่จะร่วมเดินทางไปกับคอนเสิร์ตโตเกียวปีที่ 2 ของเรานะ
ครับผม
เป็นท่านใหม่วันนี้ แต่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ แต่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์พิตตี้โกค่ะ เซรั่มบำรุงผิวพิตตี้โกนะคะ
มา
ซึ่งจะร่วมเดินทางไปกับเราด้วยนะคะ แต่ยังไม่เซ็นสัญญานะคะบอสขา
เอ้า คือจะได้ขึ้นป้ายซะเอ้าขึ้นป้ายเราตี
เอาคืนไปแล้วท่านได้เซ็นสัญญาได้จังไหนคะ
เอ้าบอเซ็นกับเซ็นเร็วๆเอ้า
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเซ็นกันเลยนะคะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณเฟิร์นวรรณภานะคะ หรือพี่เฟิร์นของเรานะคะ บนเวทีนะคะ บอสบอกว่าให้เซ็นสัญญาบนเวทีเลย
จริงๆแล้วเราก็บีบคอให้เซ็นนั่นแหละเราบังคับเลย
ฮะ
กลัวไม่มีพยานบนออนไลน์
เพราะว่าเห็นเมื่อวานเอาเครื่องปริ้นมาแล้วเรียบร้อย
ขายบ่แพงดอกพี่น้อง <laughs> ตัวละบ่จักบาทเป็นดอกพากันมาเป็นสปอนเซอร์โลด คนเบิงกับบ่อึดบ่อยากเรายอดวิวการันตีอยู่ดอก
ค่ะ
เออคนขายคนซื้อบ่รู้ว่าจะไทยแต่ว่าคนเบิงกับมีอยู่
มาเดี๋ยวเลยนะคะสปอนเซอร์สปอนเซอร์ยังรับอยู่นะคะบอสค่ะ
ครับ ยังรับอยู่นะครับผมซึ่งปีนี้เราก็มีหลายตัวเลยที่กำลังจะเปิดตัวตามหลังมาไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆ ตัวนี้ก็กำลังดำเนินการ wrap สติกเกอร์รถอยู่แล้วก็ดำเนินการในเรื่องของขั้นตอนการเป็นสปอนเซอร์
ค่ะ
ซึ่งปีนี้เรามีหลายตัวเลยที่จะมาเปิดตัวครับ
ค่ะ
นอกจากพิธีโกแล้วมีอีกหลายตัวเลย
มีอีก
ที่กำลังจ่อเข้ามาจ่อเข้ามาจ่อเข้ามาเขารอดูวันเปิดวงก่อน
ต้องรอติดตามนะคะ ในการนี้ขอเรียนเชิญเลยนะคะสำหรับคุณเฟิร์นนะคะ
มา
เรียกอะไรดี คุณเฟิร์น
น้องเฟิร์น
<laughs> ปกติจะมีพี่เฟิร์นแม่เฟิร์นได้หมดเลยนะคะน่ารักมากๆ
ย่านมันบอจ้างกันแล้วเอิญเพิ่นเป็นน้อง
ค่ะ
อืม
อุ้ยสวัสดีค่ะ บอดี้การ์ดมาด้วย
บริการเหรอฮะ เชิญฮะ
เชิญค่ะ
คุณ
ผมไพโรธครับ
บอดี้การ์ดน่ากลัวมากเลยนะฮะ
อันนี้คือเอกสารอะไรบริการกลางสิน้อง
คุณไพโรจน์ <laughs>
แกนี่ทำงานไม่รู้เรื่องเลย
ได้เลยครับพี่
เป็นบอดี้การ์ดนะคะ ไม่ได้เป็นบ่อยนะคะ เป็นบอดี้การ์ด
12,000อะไรทำงานขี้ค้านขนาดนี้
อะไรเนี่ย100 คูณ 100อะไรเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
ว้าย
ไม่ใช่เหรออ๋ออันนี้สัญญานะฮะ
เป็นสัญญานะคะ
สินค้าคือบ่มาบ้างอยู่ใส่
นู่นสินค้าอยู่ข้างบนครับ
อ๋อสินค้าอยู่ข้างบนเหรอฮะ
อันนี้
เซรั่มบำรุงผิวนะคะ
เออ
ไม่เอาสินค้ามาอุ้ย
มึงขายของกันจะไหนเดี๋ยวนี้ฮะโอ๊ยขออภัยฮะ
จริงแล้วปีนี้แม่เฟิร์นก็
ครับ
มาร่วมเป็นสปอนเซอร์ หรือผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการกับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี
ครับ
2ทำไมแม่เฟิร์นถึงเลือกคอนเสิร์ตโตเกียวปี 2 ปีนี้ครับ
จริงโอเคจริง ๆ ฉันก็เลือกเธอทุกปีอยู่แล้ว
จริงเหรอฮะ
ใช่ แต่ว่าปีที่แล้วเหมือนเราเป็นพรีเซนเตอร์กันกับทางกังนัมคลินิก
ครับ ครับ
ปีนี้ก็เลยแบบว่า คือปีที่แล้วเหมือนกับเราอยู่ด้วยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่พอมาปีเนี้ยเห็นความเติบโตของผู้ใหญ่
ครับ
ไม่ว่าจะเติบโตแบบไหนก็คือเราพร้อมที่จะไปด้วยกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ โอ้ยกูมาสวมบริการด้วยเนาะ
แล้วจริง ๆอะกังนำก็จะมาด้วยแต่ว่าไม่ทัน
อืม
ไม่ทัน
ฮะ
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
อ๋อ
ไม่ทันแต่ว่าเดี๋ยวก็มาให้ทัน
ตามก้นมา
แต่พรุ่งนี้ได้นะคะพรุ่ง
ตามมาตามมา
อ๋อ อุ้ยเห็นไหมล่ะ จริงๆแล้วแม่ก็ไม่ได้มาคนเดียวหรอก แม่ก็มาหลายคนอยู่ แต่ตามก้นกันมา
นี่ตอนแรกจะแต่งตัวหรูวันนี้นะ แต่ต้องจังอัวเวอร์กว่านี้ผู้ใหญ่ห้าม
อุ๊ย อันนี้ก็รู้แล้วค่ะแม่ค่ะ
บอกเธอฉันขอนะ
อืม
ขอธรรมดา
อ่า
เพราะว่าทุกทีเธอแต่งกระโปรงฟูไปเลย
อ๋อหมายถึงว่าขอบอส
เดี๋ยวมันจะมีคนแอบเซ็นนะนี่ อ่ะ
ปีนี้มั่นใจแล้วจะร่วมเดินทางไปกับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปีที่ 2 นี้นะคะ
ครับ
คือจริง ๆ รู้จักกันมาเป็น 10 ปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
คิดว่าอะไรที่น้องเราแบบมีความก้าวหน้า แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนทุกอย่างอยู่แล้ว
ครับ
ถึงจะหลอกเราบ้าง
ไม่ใครจะหลอกไม่มีทาง รู้ว่าเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
ก่อนจะแฉกันไปมากกว่านี้เดี๋ยวเราเซ็นก่อน
อ๋อเหรอ
อ่ะเซ็นกันก่อนนะเดี๋ยวเปลี่ยนใจก่อนเนาะ
เลยไหมคะเดี๋ยวเราค่อยพูดคุย ใช่ค่ะเดี๋ยวจะไม่ได้ เดี๋ยวพูดคุยไปกว่านี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนใจก่อนนะคะ นี่คือวินาทีของ
ฉันเซ็นตรงไหน
อ่ะ ฮะ
<laughs> ทำไมเป็นชื่อลูกชาย
คุณคะ
โอเค
อ่าจึบจึบจึบ
เซ็นจริงนะคะ ปากกาจริง
อ่ะ
<laughs> เซ็นจริงปากกาจริงนะคะ
คุณ
สมบูรณ์
คุณบิ๊กมันจะสมบูรณ์ไหมอ่ะ
ทำไมคะ
สมบูรณ์
เอานี่ไงข้างล่างมันให้เซ็นพยานด้วย
พยาน
ขอนแก่น
พยานเนี่ยคือคนเซ็นได้เสียเงินนะ
พยานไงแต่ขอนแก่นไม่มี
ทำไมคะ
มีแต่พระยืน
โอ้ยสิเดมุกกับบอกกันนะเนาะ
นี่ค่ะ
เล็กๆ
สู
ขอบคุณค่ะ
น้อยๆก็เอาเนาะ
ใส่ลา เอาแม่เอ้ย
เป็นการเซ็นสัญญาที่เป็นทางการมากนะคะ <laughs> แสดงว่าปีนี้นะคะเห็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปีที่ 2 ที่ไหนนะคะก็จะมีนี่เซรั่มบำรุงผิวพิจิโกไปด้วย
ไปด้วย ที่เกิล จาก 590 เหลือ
เหลือ เท่าไหร่คะ
79 บาท
590เหลือ79 บาท
ใช่ครับ เอาเรียบร้อยแล้ว สมบูรณ์แล้วเนาะ
สมบูรณ์เธอกับฉันคนละอัน
สมบูรณ์เรียบร้อยนะคะขอเสียงปรบมือและขอหัวใจ
ฉันคนละอัน
เอาท้ายรูปก่อนแคปหน้าจอก่อน
รัวๆด้วยนะคะ อย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับเซรั่มบำรุงผิวนะคะพิตตี้เกิลนะคะจากแม่เฟิร์นของเรานะคะ เดี๋ยวสินค้าอื่นๆนะคะผลิตภัณฑ์อื่นๆของแม่เฟิร์นก็จะตามมาทั้งหมดนะคะ
ไปไหนล่ะ
<laughs> อุ้ย นี่ภาพบรรยากาศเซ็นสัญญาเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวขึ้นป้ายเลยวันที่8นี้นะคะ
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณแม่เฟิร์นด้วยที่ support ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมาโดยตลอด support ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่เด็กจนถึงโตขนาดนี้ก็ยัง
ค่ะ
support มาโดยเสมอนะครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ข้ามกูตลอดเลย
ฮะ
ข้ามไปไหนครับแม่
รู้จัก รู้จักกันแรกๆก็เลยโคราชไป
ครับ
ค่ะ
นู่นเนาะ
ขอบคุณแม่เฟิร์นนะคะ
เออ
ตลกคอมเมนต์มากเลย
เขาว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าดาวนี่เป็นสปอนเซอร์เหรอ
อะไรนะ
เขาบอกดาวนี่เป็นสปอนเซอร์เหรอ
ดาวนี่ไหน
ไม่ใช่ดาวนี่
เซละผู้ใหญ่
อันนี้คือดาวนั่น
พูดไป
และนี่คือพิตตี้โกทาแล้วขาวบอกเลยว่าผู้ใดผิวแหลกผิวดำผิวการแดดลมแดดฝนแดดอวกาศแดดทั้งสิ้นที่คุณเจอมาแดดผิวที่มันแบบว่ามันโดนแดดจากเนี่ยเราขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยลองทาพิตตี้โกดูแล้วคุณจะดูว่าผิวของคุณสามารถปรับเปลี่ยนได้
ค่ะ ผิวดีขึ้นได้
ใช
ดีขึ้นได้
ส่ว่างใสขึ้นได้
จากคุณแรกกับตาดคุณจะขาวสว่างขึ้น
แร่กาตัดนี่ AI ไม่รู้จักนะเนี่ยแร่กาตัด
เอาเหรอ ดำปื้อปื้อ
เออดีขึ้นมาหน่อย
คล้ำ คล้ำหมอง
ก็ขาวขึ้น ดังนั้นไม่ใช่ผลิตภัณฑ์
ดังนั้นไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ผงซักผ้าหรือน้ำยาซักผ้าและนี่คือ
ค่ะ
Pretty Girl Serum Body นะครับผมหรือเป็น Whitening Body Serum จากแม่เฟิร์นนะครับ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ยินดีเข้าสู่ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเป็นทางการเนาะด้านหลังเลย
ะ ใช่อู้
จริงๆแล้วโลโก้นี่เป็นโลโก้เขานะ
ยยิ่งใหญ่อลังการ อ่า
มาจากหน้าเขา
บอดี้การ์ดอยากพูด
อ่ะ
คุ้มโพดเซรั่มห่อบักไงเนาะ
เป็นยัง ค่ะ
กันกูมองไกลๆนี่กูว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ <laughs> เซรั่มครับเซรั่ม
เซรั่ม
เซรั่มบำรุงผิวเขาคุณ
เห็นหน้าผมไหมฮะ
ครับ
ทำไมคะ
ใหญ่มาก
นี่แค่ถือนะครับเนี่ย
อ่า
ถ้าเกิ ดคุณกินล่ะ
โอ้โหตายเลย สายจริงสายจริง
ใส่จริง
จริงเพราะว่า
ขอบคุณนะครับ
กำลังจะเซ็นต่อละ
ขอบคุณแม่เฟิร์นขอบคุณซองดูฮีที่
ขอบคุณค่ะ
ก็
จะมานั่งรับชมคอนเสิร์ต
เดี๋ยว
ขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้ใหญ่แล้วขอให้ คือทุกวันนี้ก็รวยอยู่แล้ว แต่ขอให้รวยมากกว่าเดิมรวยจนแบบว่า นับเงินไม่หวาดไม่ไหวแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ
ค่ะ
พร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็เดินไปด้วยกันนะคะ นะ
ขอบคุณค่ะให้แม่เฟิร์นไปพักผ่อน
ขอบคุณครับ
รักมากรักมาก
นะคะในช่วงนี้แล้วก็นักข่าวรออยู่เดี๋ยวสัมภาษณ์ต่อได้เลยนะคะ
เปิดอีกแล้ว
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคัะ
ขอบคุณคร บ
อย่างที่บอกนะคะ เห็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกซีซั่น2ที่ไหนนะคะ ก็จะมีผู้สนับสนุน